คลิปวิดีโอนี้ก็จะพามาชมกับตัวของแต่งของเครื่องตัดหญ้าเรียกเป็นอุปกรณ์เสริมอย่างนี้ดีกว่าที่จะมาช่วยในการตัดหญ้าครับให้มันง่ายขึ้นและก็สบายขึ้นกว่าเดิมปกติเราซื้อเครื่องตัดหญ้ามามันก็จะพร้อมใช้อยู่แล้วเนาะแน่นอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่ในวันนี้มันจะมีพวกอุปกรณ์เสริมจะเอามาเสริมในส่วนนั้นเข้าไปอีก มาดูกันที่ตัวแรกเลยก็คือประกับจานหมุนของ Sawmaster นะก็เป็นแบรนด์จากญี่ปุ่นเหมือนกันซึ่งตัวนี้มันจะเป็นประกับจานหมุนก็คือลักษณะมันจะหมุนแบบนี้ เวลาเราประกอบเข้ากับตัวเครื่องตัดหญ้านะครับซึ่งปกติหัวเกียร์ตัดหญ้าเวลาเราใส่ใบมีดมันก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมคลายน็อตออกนะครับดึงตัวถ้วยออกนะครับแล้วก็ตัวประกับตรงเนี้ยออกนะแล้วก็เอาตัวใบมีดมาใส่แบบนี้เสร็จแล้วถ้าทั่วไปเราก็จะใส่ประกับแล้วก็ใส่ถ้วย ล็อกเลยใช่ไหมแต่ถ้าเราจะใส่ตัวเนี้ย ถอดตรงนี้ออกไป ตัวเนี้ยออกไปเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีหน้าที่คล้ายๆกันนะครับสังเกตเห็นไหม ตรงนี้กับตรงนี้มันเหมือนกันเลยนะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะตัวนี้ก็คือใช้เป็นตัวประกับตรงเนี้ยเข้ามาแทนได้เลยนะครับโดยที่เราวางใบมีดไปเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวเนี้ยประกับจานหมุนตัวเนี้ยวางใส่นะครับซึ่งมันจะหลวมแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าตัวเนี้ยมันมีหน้าที่แค่ กดใบไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ขันใส่น็อตขันเข้าไปได้เลย แค่นี้นี่คือหน้าตาตอนที่เราประกอบเข้ากับตัวเครื่องตัดหญ้านะลักษณะการทำงานเวลาเราตัดวางติดพื้นไปแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ตัดปล่อยให้มันตัดไปเองนะครับซึ่งตัวนี้มันค้ำพื้นไว้ให้นะแล้วตัวใบมีดมันคงหมุนได้ปกติตัวค้ำมันก็จะไม่หมุนตามนี้ ข้อดีก็คือเวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องสะพายนะครับเครื่องใหญ่ๆก้านหนักๆตัวเครื่องหนักๆซึ่งเวลาเราตัดเราต้องประคองไม่ให้ตัวใบมีดมันโดนพื้นเยอะเกินไปหรือว่าเวลามันโดนพื้นมันอาจจะเกิดการสะบัดได้ใช่ไหมซึ่งตัวนี้จะเข้ามาช่วยในจุดนั้นนะครับก็คือเวลาเราตัดเราสามารถวางกับพื้นไปได้เลยเราไม่ต้องประคองก้านยกก้านไว้ตลอดก็จะช่วยประหยัดแรงลดความไม่ล้าของการตัดหญ้าไปได้อีกค่อนข้างจะเยอะเลยก็จะเหมาะสำหรับพวกตัดหญ้าสนามหญ้าหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องการตัดติดพื้นแบบหญ้าต่ำๆตัวนี้จะช่วยได้ดีมากใช้งานก็สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องตัดหญ้าได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับเพราะว่าตัวประกับนี้ก็จะเป็นขนาดมาตรฐานอยู่แล้วนะแต่ถ้าใช้แล้วเกิดเสียงดังแปลกๆนะครับไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ามันเป็นเสียงจากตัว จานหมุนตรงนี้แหละครับก็คือเวลาเราใช้เครื่องตัดหญ้าเนาะถ้าเป็นไฟฟ้าจะได้ยินเสียงชัดเลยเวลาเราปล่อยคันเร่งนะครับก็คือเครื่องมอเตอร์มันจะหยุดหมุนแต่ว่าตัวนี้มันยังไม่หยุดหมุนนะครับก็คือมันยังคงหมุนอยู่มันก็เลยเกิดเสียงดังนะครับมันเป็นเรื่องปกตินะมันไม่ใช่เสียงจากเครื่องของคุณนะครับก็คือมันจะเป็นเสียงจากตัวนี้เองนะครับไม่ต้องตกใจนะคือใช้งานได้ปกติเลยโอเคครับมาดูกันที่ตัวที่สองเลยนะคือจะเป็นใบมีดตัดหญ้าป้องกันหญ้าพันเข้าหัวเกียร์ของ Sawmaster ซึ่งลักษณะของมันก็จะเหมือนใบมีดตัดหญ้าใบเล็กๆแบบนี้เลยตรงเนี้ยจะมีคมอยู่ เห็นไหมเวลาเราใช้งานนะครับประกอบเข้ากับเครื่องตัดหญ้าก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือเราถอดตัวพวกประกับออกหมดแล้วนะ เหลือแค่ประกับที่ใส่กับใบมีดนะครับ ซึ่งปกติเราจะใส่ใบมีดอย่างนี้เข้าไปได้เลยใช่ไหมแต่เรายังไม่ต้องใส่ครับเราเอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ตามด้วยใบมีดอีกทีหนึ่ง จะเป็นใบมีดหรือเป็นใบเลื่อยวงเดือนก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับก็คือวางแบบนี้เสร็จ แล้วก็ประกับใส่นะครับแล้วก็ตัวถ้วยใส่แบบนี้แล้วก็ล็อก อ่าเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ในลักษณะหน้าตาแบบนี้ หลักการทำงานของตัวนี้ก็คือจะสังเกตเห็นไหมว่าตัวใบมีดมันจะสูงขึ้นมากว่าร่องตรงนี้ครับซึ่งปกติเราตัดหญ้าถ้าเป็นหญ้าที่รกๆหญ้าป่าหรือว่าหญ้าที่มันเหนียวๆหน่อยนะครับเวลาเราเร่งรอบเครื่องไม่ได้หรือว่ารอบมันตกรอบเครื่องตัดหญ้าเราเบาก็อาจจะตัดหญ้าไม่ขาดแล้วมันเกิดเข้ามาพันในหัวเกียร์ได้คือมันจะพันเข้าในซอกนี้แหละเป็นประจำเลยนะ ใบมีดตรงนี้มันจะสูงขึ้นมาหน่อยเห็นไหม คือมันจะสูงกว่าในร่องตรงนี้ก็คือเวลาหญ้ามันจะเข้ามาพันมันต้องผ่านตัวใบมีดนี้ก่อนนะครับก็คือตัวนี้มันจะช่วยตัด ในส่วนนั้นไปด้วยก็คือตรงนี้มันจะมีคมอยู่เห็นไหมตรงนี้มีคมตรงนี้มีคมนะครับมันจะป้องกันไม่ให้หญ้าเข้ามาพันหัวเกียร์นั่นเองง่ายๆแบบนี้เลยก็เหมาะสำหรับใครที่ตัดหญ้ารกๆมากแล้วเกิดปัญหาหญ้าพันหัวเกียร์ตัวนี้น่าจะช่วยป้องกันได้ดีมากในระดับหนึ่งเลยก็สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องตัดหญ้าได้ทุกรุ่นเหมือนกัน ต้องบอกว่าเกือบทุกรุ่นอย่างนี้ดีกว่าเพราะบางรุ่นก็อาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่าตัวเนี้ยในเรื่องของขนาดมันก็จะเป็นขนาด หนึ่งนิ้วเท่ากับตัวใบมีดเลยนะครับในเรื่องของรูเพลานะ ในเรื่องของใบมีดในเรื่องของรูก็จะเท่ากันเลยนะครับเท่ากับรูของใบมีดเครื่องตัดหญ้าทั่วไปเลยเห็นไหมเท่ากันก็สามารถใช้ได้นะแบตเตอรี่ใช้ได้ครับถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่ใส่ใบมีดได้นะครับตัวนี้ก็ลองใช้ดูได้นะ มาดูกันที่ตัวต่อมานะคือเป็นเอ็นตัดหญ้าอุปกรณ์ตัดหรือว่าใบมีดตัดที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเนาะข้อดีของเอ็นตัดหญ้าคือมันจะปลอดภัยกว่าพวกใช้ใบมีดนั่นเองแต่ตัวเอ็นตัดหญ้าที่ผมเอามาให้ชมวันนี้มันจะเป็นเอ็นตัดหญ้าที่มีความพิเศษหน่อยก็คือมันจะเป็นลักษณะเป็นสามเหลี่ยมนะครับข้อดีของสามเหลี่ยมเลยก็คือมันจะได้คมตัดที่แหลมและก็คมมากแล้วนอกจากนั้นก็คือมันจะเป็นเกลียวด้วยนะพอมันเป็นเกลียวแบบนี้ก็คือมันจะได้คมในรอบด้านนะครับไม่ว่ามันจะพลิกไปทางไหนก็ยังคงมีคมอยู่เวลาเราตัดมันก็จะได้ตัดได้ขาดได้คมได้ดีมากขึ้นนั่นเองปกติพวกเอ็นตัดหญ้าก็จะมีแบบกลมนะครับและก็แบบสี่เหลี่ยมแบบเกลียวแบบสี่เหลี่ยมเกลียวหรือแบบหกเหลี่ยมเกลียวอย่างเงี้ยซึ่งพวกนั้นก็เป็นเกลียวเหมือนกันแต่ว่าในเรื่องของเหลี่ยมในเรื่องของคมมันจะสู้สามเหลี่ยมไม่ได้นะข้อดีของแต่ละแบบก็แตกต่างกันไปนะอย่างเช่นแบบกลมก็จะเหนียวหน่อยแบบสี่เหลี่ยมก็จะ คมมาหน่อย แต่ก็ความเหนียวสู้ตัวแบบกลมไม่ได้ ซึ่งถ้าแบบเกลียวก็จะได้ในเรื่องของความเหนียวของแบบกลมด้วย แล้วก็ได้เรื่องของความคมแบบเหลี่ยมด้วยนะครับ แต่ตรงเนี้ยที่เป็นสามเหลี่ยมแบบกลมนะครับ ก็จะอยู่ในระหว่างกลางๆนะครับ แต่ว่าจะได้ในเรื่องของความคมที่คมสุดเท่าที่เอ็นตัดหญ้าตัวหนึ่งจะคมได้แล้วนะ ในส่วนตัวที่ผมได้ลองใช้มานะ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ็นตัดหญ้าเป็นของ Sawmaster เหมือนกันเป็นขนาด สามจุดห้า มิลนะครับ ปกติเอ็นตัดหญ้ายิ่งหนายิ่งเหนียวใช่ไหม ตัวนี้ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะหนานะ เออประมาณนี้ แต่ก็ยังคงใช้งานร่วมกับพวกตลับที่เราใช้กันทั่วไปครับ อย่างตัวนี้เป็นตลับของมารุยาม่าก็สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับ ใส่แบบนี้ได้เลยไม่มีปัญหาอะไรนะ เห็นไหม อันนี้เป็นตลับของมารุยาม่านะครับ ก็ใส่ได้แบบนี้เลย หรือจะเป็นตลับทั่วไปอย่างตัวนี้ ตลับราคาถูกที่เรานิยมใช้กันก็ใส่ได้เหมือนกัน แต่อาจจะต้องฝืนมาหน่อยนะครับ ถ้าเป็นเอ็นใหม่อย่างเงี้ยอย่างเช่นตอนนี้ผมจะใส่ให้ดู มันจะใส่ยากอยู่นะ อาจจะต้องฝืนมาหน่อยนะครับ หรือว่าขยายรูมานิดนึงนะ ถ้าจะใช้งานร่วมกับตัวตลับเอ็นทั่วไปอ่ะ แต่ถ้าเป็นเอ็นที่เราผ่านการใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็สามารถใส่ได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เป็นเอ็นที่ผมใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว เออแบบนี้ใส่ได้ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับตัวตลับทั่วไปนะ แต่ถ้าเป็นของมารุยาม่าใส่ได้ไม่มีปัญหาอะไร อันนี้ก็เป็นเอ็นตัดหญ้าที่แนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากได้เอ็นตัดหญ้าคมๆนะ เพราะปกติปัญหาของเอ็นตัดหญ้าคือ มันไม่ค่อยคม แต่ว่ามันปลอดภัยนะครับ แต่ตัวนี้ได้ในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ได้ในเรื่องของความคมด้วยสำหรับตัวเอ็นตัดหญ้า Sawmaster ตัวนี้นะ และในตัวสุดท้ายก็คือเป็นใบตัดหญ้าแบบวงเดือนนั่นเอง ที่ผมเอามาให้ดูวันนี้ก็คือเพราะว่าปกติใบตัดหญ้านะครับ มันก็จะมีหลายแบบเนาะก็จะมีแบบทรงเนี้ย แบบมะละกอ แบบสามเหลี่ยมนะครับ หรือว่าแบบวงเดือนแบบเนี้ย การใช้ใบตัดหญ้าวงเดือนตัดหญ้าอย่างเงี้ย คือข้อดีก็คือหญ้ามันจะกระเด็นน้อยนะครับ ก็คือเวลาเราอยู่บ้านแล้วนึกอยากจะตัดหญ้าก็หยิบมาตัดได้เลย ซึ่งอาจจะไม่ต้องแต่งตัวแบบป้องกันหญ้าขนาดนั้นก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะตัดหญ้าได้สบายกว่า ไม่เกิดหญ้ากระเด็นมาก แต่ข้อเสียคือมันจะตัดได้ช้ากว่าพวกใบมีดอื่นๆนะ เพราะด้วยที่คมตัดมันมีอยู่แค่เนี้ย แต่ข้อดีก็คือตัดหญ้าได้ง่ายกว่า แล้วก็ปลอดภัยกว่าแบบอื่นด้วย และตัวที่ผมถือเยอะนี้ก็เป็นของ Sawmaster นะ นอกจากเราตัดหญ้าแล้วมันไม่กระเด็นนะครับ ตัดหินก็ลดการกระเด็นด้วย เพราะว่าในเรื่องของร่องใบมีดช่วงนี้เป็นรุ่นที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันไม่ให้หินมันกระเด็นนั่นเองนะครับ แต่มันคงกระเด็นอยู่นะ ถ้าตัดจริงๆนะครับ แต่ว่ามันช่วยลดไม่ให้มันกระเด็นมากกว่าแบบทั่วไปนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่สองรุ่นหลักๆนะครับสำหรับตัวนี้ที่เป็นป้องกันหินกระเด็นนะ ก็จะมีแบบสีเขียวและก็สีขาวตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าสีเขียวก็จะเป็นแบบการกระเด็นได้ดีสุดเลย แต่ว่าคมตัดมันจะน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะตัดได้ดีกว่า แต่ว่าในเรื่องของป้องกัน หินกระเด็นก็จะน้อยกว่ากับตัวสีเขียว ซึ่งก็มีประมาณนี้นะสำหรับทั้งสี่ตัวที่ผมเอามาให้ชมกันวันนี้ แต่ละตัวต้องบอกว่าเป็นไอเทมเสริมหรือว่าของแต่งหรือเป็นไอเทมเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่ว่าถูกพัฒนาเพื่อให้การตัดหญ้าของเราตัดได้ง่ายขึ้น แบบมีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยกว่าเดิม และก็แบบลดความเมื่อยล้าในการทำงานได้ดีกว่าเดิม ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยอะไรอยากถามอะไรก็ลองแอดไลน์ของ iToolMart เข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้นะ หรือใครอยากดูรายละเอียดของสินค้าตัวไหนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มีตัวไหนที่ใครมีแล้วลองใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ